มามอบเพื่อทำบุญสร้างศาลาการเปลี่ยนวัดบ้านหนองหินนะครับ ส่วนหนึ่งแล้วก็นำมาซื้อผลหมากรากไม้นำมาซื้อดอกมะลินะครับ เพื่อถวายให้กับเทพธิดานางฟ้าแสนสวยที่สถิตอยู่ณหลักกิโลจอมปลวกนำโชคแห่งนี้นะครับ ก็งวดนี้ก็ให้โชคให้ลาภ กันแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ หลังจากไปเข้าฝัน
ของวัด107พอดีเลยตรงตัวเลยค่ะ
107 เลย โอ้ยนางฟ้าจะไปช่วย
โอ้สา
สร้างวัดนะเนี่ย
ให้เสร็จนะ
ไม่ห่วยโหลแบบนี้มาก่อนไหม
ไม่เคยเป็นแบบนี้เลย
ไม่เคยเป็นเลย
ไม่เป็นเลยนี่วันนี้นี่
ผมเห็นวันนี้เอง
ดูเนี่ยท่านให้ท่านรับรู้แล้ว เนาะ ท่านรับรู้แล้วเลยดูไหม้หมดเลยไม่มีไหม้แบบนี้เลยถึงจะลงขนาดไหนก็ช่างแต่ไม่ได้ไหม้แบบนี้เลย
เพราะลมมันแรงมาก
บ้านเลขที่วัด107
ฮะ
107
107 บ้านเลขที่วัด
โอ้
โอ้ยสาธุอาจารย์ครับสำหรับการติดต่อ สำหรับการร่วมด้วยช่วยกันในการสมทบทุนในการสร้างศาลาการเปลี่ยนสามารถติดต่อที่ไหนอะไรยังไงครับ
ติดต่อมาที่อาจารย์กันที่มาก็ได้ค่ะ
ขอเบอร์ค่ะอาจารย์
087
ค่ะ
254 8989
จ้า
สำหรับคนที่มาหลักกิโลจอมปลวกไม่ถูกก็สามารถติดต่ออาจารย์กันที่มาได้เพราะท่านก็จะอยู่ที่แถวแถวนี้ตลอด
ได้ค่ะ ค่ะ จะอยู่ตรงนี้ตลอดค่ะ
กับเบอร์โทรอีกครั้งครับ
087 254 8989
ขอบคุณอาจารย์กันที่มามากครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมกำลังเดินทางไปที่หลักกิโลจอมปลวกนำโชคนะครับ หลายคนที่เป็น FC เขาได้โชคได้ลาภกันสมควรเป็นจำนวนมากครับ ถูกก็เลยรีบมาเลยนะฮะมาที่หลักกิโลจอมปลวกนำโชคเพื่อนำผลหมากรากไม้นำข้าวของมาถวายให้หลักกิโลจอมปลวกนะครับ ก็ จะแม่เขามีจิตอันเป็นกุศลเนาะอยากจะสร้าง ศาลาการเปลี่ยนวัดบ้านหนองหินนะครับใครอยากจะร่วมสมทบอนุโมทนาบุญก็สามารถเดินทางมาที่หลักกิโลจอมปลวกหรือมาที่วัดบ้านหนองหินมาร่วมด้วยช่วยกันสมทบในการสร้างศาลาการเปลี่ยนกันได้นะครับ คือยอดบริจาคที่บริเวณ หลักกิโลจอมปลวกนำโชคนะครับณเวลานี้ยอดประมาณ 30,000 กว่าบาท เพื่อเป็นปัจจัยในการก่อสร้างศาลาการเปลี่ยนวัดบ้านหนองหินนะครับวันนี้ผู้ที่โชคดีได้โชคได้ลาภจากหลักกิโลจอมปลวกนำโชคคุณผู้ชมที่ชมสุรินทร์ทีวีอยู่ทางบ้านคุณธนพันธ์นะฮะคนแรกฝากเงินมาทำบุญ500 บาทและโจ้ก็ฝากสมทบอีก500 บาทเป็น 1,000 บาทก็ฝากเยเจียน เป็นสะพานบุญนำไปก่อสร้างสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะร่วมด้วยช่วยกันเป็นสะพานบุญในการก่อสร้างศาลาการเปลี่ยนให้เป็นที่อยู่ที่พักสำหรับการปฏิบัติศาสนสถานของพระภิกษุสงฆ์สามเณรที่วัดสะพานหินก็ร่วมด้วยช่วยกัน เราเตรียมเครื่องเส้นถวายนางฟ้าเทวดาแสนสวยที่หลักกิโลจอมปลวกนำโชคนะวันนี้
FC Khon Surin TV เนี่ยเขาก็ถูกเนาะ
เรา FC สายบุญสุรินทร์ทีวีเขาถูกกันเยอะครับ ถูกกันเยอะมาก กับเลขที่คุณละบอก 26 เขาก็ไปซื้อ
ฝาก
26 62 92 29 ก็ถูกกันเยอะครับ วันนี้ก็เลยให้ผมมาเป็นธุระจัดแจงในการนำผลหมากรากไม้นำดอกมะลิมาถวาย แล้วก็นำผ้าแพรเจ็ดสีมาผูกถวายให้กับนางฟ้าเทวดาแสนสวยเราด้วย
ตอนเที่ยงประมาณเที่ยงพอดีอ่ะ
ครับ
วัน
เพราะว่าคนเขากำลังมาเยอะ ก็มี หมอทรงมาจาก ตำบลแตนมาทรงว่า พอมาทรงปุ๊บ เด็กบ้านตรึมนี่แหละมาเยอะ พอสมควรแหละ นางฟ้าแผลงฤทธิ์ออกให้เห็นตัวเลย
แผงฤทธิ์ยังไงครับ เลอ
ปรากฏให้เห็นตัว
ปรากฏให้เห็นตัวเลย
ประมาณกี่โมงคะผู้ใหญ่
ประมาณเที่ยงพอดีเลย
ของวันที่31เหรอ
วันนี้แหละ
วันนี้เหรอวันที่1 เนี่ยวันหวย
วันเนี้ย
วันนี้วันที่หนึ่งอ่ะวันหวยออกอ่ะ
ออกเนี่ย วันหวยออก
เที่ยง
อ๋อเหรอโอ้ขนลุกอ่ะ
วันเที่ยง เห็น
คนเขาก็มารุมดูแต่ร่างทรง แต่ทีนี้ไอ้ท่านไหนแต่งโฉมของท่านอ่ะ
อืมอ๋อ
เหมือนนางฟ้าเลย
นางฟ้าน่ะ
อืม
แต่งโฉมของท่านอ่ะ
แต่โฉมมีมงกุฎเรียบร้อย
มีมงกุฎมีสวมชฎามงกุฎอะไรเงี้ยสวยงามผ้าสบง
อ๋อ
แต่ว่าแล้วก็เทวดาเขาเห็นแต่ว่าถ่ายไม่ทันเขาขึ้นฟ้าไปก่อน
ผ้าสบายอะไรเงี้ย
โอ
เห็นแต่นาง้ฟ้าขึ้นตามหลังเลยถ่ายทัน
ใช่ เขาขึ้นไปก่อน
อุ้ยเขาขึ้นสวรรค์แล้วเหรอเขาขึ้นไปแล้วเหรอถ้างั้นอ่ะ
อาจจะไปเที่ยวเที่ยวแล้วเขาอยากออกให้เห็นให้เด็กเขาเห็นเขาว่างั้น
ใช่ เขามาปรากฏให้เราเห็นนะ
ปรากฏให้เด็กเขาเห็น
อื
ใช่
ม
มันก็ น่าแปลกนะ
เนาะ
พอที่ตรงนี้ก็ คนก็เห็นเยอะอยู่
ใช่
อืม
แต่ว่ามันไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอก
ไม่น่ากลัวแล้ว
เขามาคุ้มครองที่นี่เขา
เขามาดี
ใช
มาให้โชคมาให้ลาภตรงนี้
่
ใช่เขามาดีด้วย
แหละ ครับว่าเขาจะอยู่ ปีหนึ่งเขาอย่างนั้น
ปีหนึ่งไม่ใช่เกือบปีแล้วเหรอผู้ใหญ่เนี่ย
โอ้2 ปีแล้วมั้ง
อ๋อ
แต่ว่าเขาจะอยู่อีกปีหนึ่ง
อ๋อค่ะค่ะ
เขาจะให้อีกปีหนึ่งเขาจะอยู่ตรงนี้ ก็ ดีอยู่ ก็คุ้มครองให้โชคให้ลาภบ้านเรา
ดีอยู่ บ้านหนองหินก็คึกคัก
จะได้ บ้านหลวงหินก็คึกคัก แต่ว่า
เศรษฐกิจดีไปเลย
<laughs> มันก็อย่างนั้นแหละแต่ว่าความปลอดภัย
อืม
ต้องเอาไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงแบบ
ติดถนนเนาะผู้ใหญ่เนาะ
ติดถนนคนก็สายนี้ก็สายคนเข้าไปเยอะด้วย
ใช่
ไปไปมามาก็ตัวอะไรอะกลัวอุบัติเหตุอย่างเดียวแหละ
อ๋อค่ะค่ะ
ผู้ใหญ่ผู้ช่วยอบตในหมู่บ้านก็ช่วยกันดูแล
ฝากระมัดระวังเนาะ
ก็ให้ความร่วมมือดีอยู่
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาของเครื่องไหว้มาไหว้นะ
รบกวนผู้ใหญ่ช่วยยก
หมดแล้วยัง ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ครับ
ช่วยกันตะเกียมของไหว้นะคะ
ครับวันนี้หลังจากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่ 1 สิงหาคมพุทธศักราช 2563 นะครับ FC สายบุญสุรินทร์ทีวีก็ได้โชคได้ลาภกันเยอะพอสมควรนะครับ วันนี้ก็ให้ผมเนี่ยเป็นสะพานบุญนะครับนำปัจจัยมามอบเพื่อทำบุญสร้างศาลาการเปลี่ยนวัดบ้านหนองหินนะครับ ส่วนหนึ่งแล้วก็นำมาซื้อผลหมากรากไม้นำมาซื้อดอกมะลินะครับ เพื่อถวายให้กับเทพธิดานางฟ้าแสนสวยที่สถิตอยู่ณหลักกิโลจอมปลวกนำโชคแห่งนี้นะครับ ก็งวดนี้ก็ให้โชคให้ลาภกันแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ หลังจากไปเข้าฝันคุณละบอกเลข 26 นะครับ และ 26 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน หลายๆคนก็ซื้อกลับไปกลับมา ไม่ว่าจะเป็น 26 62 92 29 ก็ได้โชคได้ลาภกันพอสมควรแล้วก็เยอะมากๆนะครับ
ดับแล้ว
คุณตาประสิทธิ์ดัตถุยวัฒน์นะครับ
ไหน
จะ
ให้จุดมาบนจุดมารวยจ้ะ
จุดธูปกำยาน
บาย
ซึ่งเป็นธูปเสี่ยงทายนะครับ คุณ ตาประสิทธิ์เนี่ยเป็นพ่อของคุณระนะครับ ท่านเกิดวันอาทิตย์ หวยที่จะออกวันที่ 16 สิงหาคมเนี่ยเป็นวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็ลองอาศัยดวงวาสนาของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ในการเสี่ยงทายดู แล้วเดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันว่าธูปเสี่ยงทายเนี่ยจะปรากฏเป็นตัวเลขอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็ไปดูกันที่บริเวณหลักกิโลกันด้วยว่าเลขต่างๆ ที่อยู่บนหลักกิโลเนี่ยยังคงมีเลข
จงการ อะไร
ต่างๆ
ลุงกัดแล้ว
เลขอะไรกันบ้างนะครับ เลขบนหลักกิโลเนี่ยที่มองเห็นกันแบบชัดๆ ก็คือเลข 226 เลข 8 เลข 8 แล้วก็เลข 7 นะครับ ออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ6เนี่ยกลับหัวเป็น9นะฮะไปจับรวมกับ 2 92 ก็ออกเลขล่างนะครับ ในส่วนของเลขบนที่ออกเป็น 91 นะฮะ6ตีลังกากลับไปเป็น 9 ไปผสมรวมกับเลข 7 เลข 7 ก็กลายเป็นเลข 1 ถือว่างวดนี้หลักกิโลจอมปลวกนำโชค นางฟ้าเทวดาแสนสวยให้โชคทั้งบนทั้งล่างนะครับ คุณผู้ชมที่ติดตามรับชมผ่าน YouTube ช่องสุรินทร์ทีวีก็ได้โชคได้ลาภกันเยอะ พอสมควรนะครับ วันนี้ก็เลยเป็นของที่มาของการนำ เครื่องเส้นสังเวยมาถวายให้กับ หลักกิโลจอมปลวกนำโชคนะครับ มาถวายให้กับนางฟ้าแสนสวยครับครูบาอาจารย์นะครับก็ฝากมาว่านางฟ้าเนี่ยชอบ สีขาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธูปเป็นเทียนเนี่ยเทียนสีขาววันนี้เรามาจุดเสริมเพิ่มพลังบุญให้กับนางฟ้าเทวดาแสนสวยนะครับ ด้วยเทียนสีขาว ดอกไม้นี่เคยเอามาถวายแล้วจากพี่ปูฮอลแลนด์นะครับ แต่วันนี้เราก็ต้องขอบคุณเจ๊ติ๋วนะครับ จากร้านโอเคสังฆพันธ์อำเภอศรีขอรภูมิหนึ่งในผู้โชคดี ที่อยู่อำเภอศรีขอก็ฝากมาถวายด้วยเช่นกันครับ
นี่ก็กำลังเตรียม ผ้าเจ็ดสีนะคะ ให้นางฟ้าที่สิงสถิตอยู่ ต้นไม้แห่งนี้
ถึงไหมตรงนี้ประมาณระดับคอแม่ แม่มายืน อยู่ตรงระดับ คอแม่เห็นไหมพอดีเลยปึ๊บตรงนี้ นางฟ้าเทวดาแสนสวยขอให้โชคให้ลาภกับผู้คนเนาะจะได้มีเงินช่วยสร้างศาลาการเปลี่ยนวัดบ้านหนองหินเนาะก็ขอเพิ่มพลังให้กับนางฟ้าเทวดาแสนสวยด้วยพระแพรเจ็ดสีเป็นเครื่องถวายเป็นเครื่องสักการะบูชา มหาบุญโยมหาลาโภพระวันตุเมมหาบุญโยมหาลาโภพระวันตุเมมหาบุญโยมหาลาโภพระวันตุเม หลายๆคนที่ ชมทุกครั้งที่ผมไลฟ์สดหรือว่ามาถ่ายคลิปนะครับ หลายคนหลายสายตาที่อยู่กันทั่วสารทิศทั้งไกลและใกล้มักจะเห็นหญิงสาวที่ใส่ชุดไทยยืนอยู่ตรงนี้ประจำนะครับ วันนี้เองอาจารย์ทาเยท่านก็บอกว่านางฟ้ายังคงสิงสถิตอยู่ณบริเวณตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้โชคให้ลาภ กับผู้ที่ศรัทธาและผู้ที่มีสัจจะ ท่านบอกว่าจะมาให้โชคให้ลาภเป็นระยะเวลาทั้งหมด 12 เดือน 24 งวดครับ เป็นอย่างยิ่งระยะเวลา 12 เดือน 24 งวด สำหรับผู้ที่มีโชคมีลาภก็จะได้โชคได้ลาภจากนางฟ้าเทวดาแสนสวยนะครับที่สถิตอยู่ณหลักกิโลจอมปลวกแห่งนี้ สำหรับ คนที่ศรัทธาคนที่มีสัจจะนะครับก็จะได้โชคได้ลาภ โดยเฉพาะที่ผ่านมาคุณละและครอบครัวนะครับมีศรัทธาแล้วก็มีสัจจะได้สร้างศาลาเรือนไทยนะครับมาถวายแล้วนางฟ้าเทวดาแสนสวยก็ไปเข้าฝันบอกคุณละ เป็นเลข26นะครับ26หลายๆคนนำไปซื้อเหมือนที่โจ้เคยบอกว่า6กับ9เลขเดียวกันนะครับก็ไปซื้อ26 62 92 29ก็ได้รับโชคได้ลาภอย่างที่เห็นครับ พรุ่งนี้จะมีการขยับในส่วนของศาลาเรือนไทยนะครับลงไปข้างล่าง คุณตาคุณยาย คุณพ่อคุณแม่ของคุณละนะครับก็จะ ซื้อ ดินเพิ่มจากรถบรรทุกนะครับ เพื่อไม่ให้กีดขวางการมองเห็นในส่วนของหลักกิโลนะครับ ก็ นี่จะเตรียมในเรื่องของดินอะไรยังไงบ้างฮะ
ก็เตรียมดินเขาผู้ช่วยว่าจะเอามาแล้วพรุ่งนี้ครับ มาจากบ้านศรีสวัสดิ์ รถละ500ครับ
ขยับไปข้างหลังนะคะตา
เตรียมเรียบร้อยหินทรายเตรียมเรียบร้อยแล้วคุยกันเรียบร้อย
หน่อยจะเอาหันหน้าไปทางโน้นหรือมาทางนี้
มี เขาจะทำบุญอะไรกันบ้างคะผู้ใหญ่
ก็ ในช่วงนี้ทางวัดก็กำลังก่อสร้างปรับปรุงศาลา การเปลี่ยนหลังใหม่อยู่ เพื่อว่าจะได้จัดกิจกรรมเป็นศาลาที่ กำลังกว้างความกว้างยาวแล้วก็ใหญ่ด้วยก็ใช้งบประมาณก็เยอะพอสมควร
กำลังก่อสร้างใช่ไหมคะ
กำลังก่อสร้างกำลังปรับปรุงอยู่
ครับ
ถ้าใครอยากจะร่วมบุญ
ถ้าอยากใครอยากจะร่วมบุญก็ ติดต่อมาทางวัดก็ได้วัดหนองหินหมู่ที่11ตำบลตรึม อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับที่พี่น้องได้ร่วม แสวงโชคที่หลักกิโลนะครับก็เป็นเขตของหมู่บ้านหนองหินนะครับถ้าหากว่ามีโชคมีลาภ ได้ โชคลาภไปได้ถูกหวยกันไปนะครับอยากจะทำบุญร่วมกับหมู่บ้านหนองหินก็เชิญที่วัดหนองหินได้เลย
ครับหรือไม่ติดต่อที่เบอร์ท่านผู้ใหญ่เลยเบอร์อะไรฮะท่านผู้ใหญ่ชื่ออะไรครับ
หรือไม่ก็ติดต่อที่ผมก็ได้ 085 630 2275
ผู้ใหญ่ชื่ออะไรฮะ
ชื่อผู้ใหญ่มั่นกาลเกต นะครับบ้านหนองหินนะครับหมู่11ตำบลตรึมครับ
ไหน นี่มาแล้วเนาะ
หนึ่งเลยนะ
หนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว
ใจจ้าแล้ว
จะ
ไปจนวน กินลำกบรอแน่
จานเราไปทำแบบคนก็ไม่ได้ไม่มีใครอยู่เฝ้าเนาะมาตอนเย็นมาพอดีมาจากโน่นมาเจออ้าวอย่าเอาแป้งทาเอาทาแล้วทำยังไง
อันนี้เป็นบรรยากาศ
เจอวันนี้ลมนะ
ลมเย็นเนาะยายเนาะ
ตั้งแต่วันที่25
อ๋อเฝ้าตั้งแต่วันที่25
จ้ะ
เมื่อคืนนี้เยอะมาก
เยอะ ถ้าฝนตกก็ยังไม่หนี
ฐานจิตเด้อ
ขนาดฝนตก
หลับตานั่ง
ยังเอาล่ม
หน่อยเพื่อ
ตั้งห้าจานเขาลงเมื่อคืน
นางฟ้าเทพธิดาแสนสวยที่สิงสถิตณบริเวณแห่งนี้ ขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดร ให้กับนางฟ้าเทพธิดาแสนสวยที่สิงสถิตณบริเวณแห่งนี้ ขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดร ธิดา
ไหนล่ะ อุ้ย
107
น่ะ
107
107
เลขหนึ่งหายไปแล้วเนาะ
หายไปแล้ว107
เพราะลมมันแรงมาก
บ้านเลขที่วัด107
ฮะ
107บ้านเลขที่วัด
โอ้
โอ้สาธุเหมือนเขาอยากจะให้เราไปสร้างศาลาการเปลี่ยน
107 107 พอดีเลยตรงตัวเลยค่ะ
107 เลย โอ้ยนางฟ้าจะไปช่วย
โอ้สาธุ
สร้างวัดนะเนี่ย
ให้เสร็จนะ
เมื่อกี้ธูปเสียงเนี่ย เห็นบอกว่าตรงกับบ้านเลขที่วัด
ใช่ครับเมื่อกี้ธูปเสี่ยงโชค107เท่ากับ
107
เลขที่ของวัดหนองหินพอดี นะครับ
นี่เนาะ อุ้ย
ยอดเลยพลังดี
อาจารย์
กระแสดี
อาจารย์มาดูให้หนูหน่อย
เป็นหน้าคนเลย
ไม่ใช่นี่นะนี่นะนี่นะ ไม่ ไม่เห็นมันเห็นอันเนี้ยอันเนี้ย อ๋อนู่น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  จ้า
อาจารย์ ไฟมาให้แบบนี้ มีแค่นี้เน้นอยู่ตรงนี้นะ
มาจะตุกจะติ้นมันเนาะเอาไปเกิดการจิ้มเนาะ ไฟไหม้เด้อจ้า
ระวังไฟระวังไฟ
จ้าเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
มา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 
จ้า
มามาเอาถ่ายตรงนี้ด้วยถ่าย
ว่าเป็นเลข9ไทย เป็นเลข9ไทยแล้วก็เลข2แต่เราก็ตีเป็นเลข6อยู่นั่นแหละ นั่นแหละ ก็เลยซื้อแต่62ซื้อแต่62พอมาพวกน้องๆก็บอกว่าอาจารย์62 62อะไรว่า
แล้วแต่ก่อนที่เขามาจุดธูปจุดเทียนเนี่ยกระถางธูปเคยไหม้ห่วยโหลแบบนี้
มันเป็น ไม่เคยเป็นแบบนี้เลย ไม่เป็นเลยนี่วันนี้นี่
ผมเห็นวันนี้เอง
ดูเนี่ยท่านให้ท่านรับรู้แล้ว เนาะ ท่านรับรู้แล้วเลยดูไหม้หมดเลยไม่มีไหม้แบบนี้เลยถึงจะลมขนาดไหนก็ช่างแต่ไม่ได้ไหม้แบบนี้เลย
ที่บริเวณจอมปลวกนะฮะ เขาก็เข้าไปถ่ายรูปกัน เห็นกันแล้วน่าจะเห็นเป็นตัวเลขกันแล้วครับ เป็นตัวเลขอะไรกันครับคุณป้าคุณตาคุณยายคุณลุง เห็นให้3ตัวเลยเหรอฮะ647เหรอฮะ647นะ
ชัดเจ๋วเลยใน6ใน4ใน7ชัดเจ๋วเลยนางฟ้านางฟ้าให้ชัดเจ๋วเลย
ตัวนางฟ้า
วันมันจะไม่เอาไหน นี่ก็รูปนางฟ้านี่หวยออกข้างบน
ใน6ใน4ใน7 ใน
4 7
ไกไกไก เนาะ
โอ้เลขสี่ชัดมากเลขสี่ชัดเจ๋ว
ไก ในแห่งข้างแห่งชัดไก ไกสิเลยไก
นี่เลขสี่กูไปแน่ในเลขเจ็ด
เออไกเออเออไก
เลขหกเลขสี่เลขเจ็ด โอ้
สติไปเถินยับตีสติเออไกบะมง
แกไปทำธุระอยู่ที่ศรีขอรภูมิ
อ๋อ
ในเวลาประมาณ 14 นาฬิกาหรือว่าบ่าย 2
วันนี้
ไม่หลายเดือนที่ผ่านมานะครับก็เล่าให้ฟังบอกว่าเห็นเป็นเด็ก
อ๋อ
ผู้หญิงนั่งอยู่ที่ หลักกิโลข้างบนเลยครับ
อ๋อ
แกยังขนลุกบอกว่าเอ๊ะ ขนาดตอนกลางวันแท้ๆก็ว่าบ่าย 2คือแกน่าจะมีเซนส์ ดวงชะตาแกอยากให้โชค ก็พอดีก็บอกพ่อว่า พ่อมีเด็กนั่งอยู่ที่หลักกิโลเขาว่างั้นนะครับก็มีเรื่องเล่าให้ฟังแบบว่ามันเป็นปาฏิหาริย์
อืม อืม
ขนาดบ่าย 2 โมงกลางวันแท้ๆยังเห็นเด็กนั่งอยู่ที่หลักกิโลครับ ที่ว่าให้โชคอยู่
เด็ก ประมาณอายุเท่าไหร่คะ
ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 2-3 ขวบได้ครับ
อ๋อ
นั่งอยู่ข้างบนเลยเป็นเลยเขาว่างั้น
อ๋อ แล้วเขาเคยได้โชคได้ลาภไหมคะ
เป็น ไม่แกไม่ได้จอดแกเห็นแล้วแกขนลุกก็ว่าเลยไม่กล้าจอดเขาว่างั้น ครับนี่ก็มีเรื่องเล่าให้ฟังแค่นี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ อีกแล้ว
ก็หลังจากนำผลหมากรากไม้นำพระแพรเจ็ดสีนำดอกมะลิสีขาวมาถวายให้กับนางฟ้าเทพธิดาแสนสวยใจดีนะครับ คุณผู้ชมมองเห็นอะไรกันบ้าง ลมเนี่ย กันโชกมาโดยตลอดนะครับเหมือนท่านดีใจสังเกต
อืม
บริเวณที่ ศาลาเรือนไทยให้ดีๆนะครับแล้วก็สังเกตที่บริเวณต้น กฐินศรีนรงค์นะกฐินนรงค์เนี่ย สังเกตที่ผ้าแพรนะครับ ขยับนะครับผ้าแพรนี่ขยับ ตลอดเวลาจากกระแสลมหรือหลายๆคนเนี่ยมองเหมือนเป็นนางฟ้าเทพธิดายังยืนพิงอยู่ที่บริเวณต้นไม้อยู่นะครับสาธุสาธุสาธุขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ได้โชคได้ลาภกันเยอะๆนะครับ
เดี๋ยว
หลายคนก็เห็นกันเยอะ
วันนี้ท่านก็ได้รับความสงบ
อย่างที่ท่านต้องการแล้ว
เงียบนะ ใช่
หลายคนก็มาเยอะ
เพราะว่าที่ผ่านมานี่คนมาเยอะมาก
เหมือนท่านถูกรบกวนอ่ะ
ค่ะ
วันนี้ท่านก็น่าจะสงบท่านก็ได้อยู่ในศาลาเรือนไทย อย่างมีความสุข
อืม
ไปดูสักหน่อยลงไหม
ไม่
ที่บริเวณศาลาเรือนไทย ครับเนี่ย